คิวที่หนึ่งศูนย์หนึ่งครับ
โต๊ะสิบแปดคุณนุ่นค่ะ
หนึ่งศูนย์หนึ่งครับ
โต๊ะสิบแปดคุณนุ่น
หนึ่งศูนย์หนึ่ง
ไส้กรอกแชร์นะคะหอย
จานเขาใหญ่มากอ่ะ
ห้าสิบวิ
แครงปูดำจัมโบ้กุ้งสดเมืองบนเนาะ
เออพี่โจยืนกินแล้วกัน
อ่าไม่เป็นไร
เออนั่นแหละอ่ะพี่โจยืนกินแล้วกัน เออใช่ไงพี่เดี๋ยวจาน
คนที่ได้แล้วก็มีความสุขนะฮะหน้าตายิ้มแย้มนะคนที่ยังไม่ได้ก็ <laughs> ก็ต้องรอนิดนึงนะฮะเพราะว่า
สามสิบวิ
คิวเยอะมากเลยนะฮะแบบนี้นะฮะอันนี้มีอะไรบ้างยำไข่เค็ม แล้วก็ยำหมูยอ
ยังมันมีอีกนะ
แล้วก็กุ้งสด ขาดอย่างเดียวขาดเบียร์นะเขาห้ามขายในห้ามขายในปั๊มนะฮะ
น้ำเก๊กฮวยพี่น้ำเก๊กฮวย
น้ำแกงฮวยนะฮะ
อ่าครับ
เออไอ้ตูนกินด้วยกัน
แปดเจ็ดหก
นี่นี่
ห้า
สิบแปด
สี
น้อย
่ สามสองคิวครับ
เพิ่มเพิ่มยำใช่ไหมจ้ะปลาร้าไหม
อันนี้เป็นยำปูจืด หรือว่าปูดำนะที่นี่เขาเรียกนะ
เจ๊คนนี้ออกไป
ผมรอสองยำคอหมูทอดยำ
อ๋อครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ subscribe นะฮะ
ไอ้พี่โจโอ้พี่โจ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาอยากกินไข่อันนั้นนะ
เต็มจานหน่อย
คุณตีครับกลับบ้านหรือว่าทานนี่ครับ
นั่นนั่นช่วยแล้วช่วยแล้วเริ่มไม่ทันแล้วเริ่มช่วยแล้ว
ได้ค่ะช่วยเตรียมให้
เอาเตรียมให้เตรียมให้
ครับ
โต๊ะ
อ่ะแม่อยู่นี่นะแม่ปรุง
โต๊ะสิบแปด เราแอบกินก่อนนะครับนี่กับเดี๋ยวพี่เล็กพี่โจนะฮะนี่พี่โจ SunitJo Travel นะครับ
อ้าว
แต่ตัวไปทั่วโลกนะ
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แฟนแฟนคลับของอ่าอะไรนะ
เหลือ
เพชรจ้าออนทัวร์นะฮะ
เออทะลุไปแล้ว
อะไรสองอย่างนู่นหายใจอยู่นู่น
อ่ะเดี๋ยวเราซิมเบิงนะซิมเบิง
ไม่ต้องใส่ปลาร้า
อืม
เราต้องต้องช่วยนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทันนะฮะก็มาจองคิวกันแต่เนิ่นๆนะครับ ถึงจะได้กินแบบเร็วๆนะฮะสี่โมงก็มาจองได้นะฮะ
อ่า
จองโต๊ะนะฮะไม่ให้เขาไม่รับจองทางทางโทรศัพท์นะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีการลำเอียงอะไรพวกนี้ฮะ ต้องมาด้วยตัวเองนะฮะรับประกันความแซ่บโดยพี่แตงฮะพี่ทรายนะฮะ
ยอนะมันก็จะชูหรอก
อันนี้เป็นแคชเชียร์นะฮะ
สิบแปดจ้า
เอาไปพร้อมกันแอม
จาน จ้าแปดจ้า
กสิกรกลับบ้านค่ะ
กสิกรครับ คุณกสิกร
หมูยอสองคอหมูหนึ่งหอยแครงหนึ่งนะคะปูม้าบวกกุ้งหนึ่งเนาะ
แกง
เด็กตัวไหนอยู่เหรอ
ของของของทอดเนี่ยจ้ะแม่บอกเขายัง
หนึ่งจุดสี่จ้ะ
ต้องอยู่ข้างบน
ขอ หมู
แล้วหมูทอดเสร็จเขาจะออกมาแบบนี้นะฮะ
หมูไม่ถึงคิวนะครับ
ก็หมดภายในพริบตานะฮะต้องทอดเรื่อยๆนะฮะ
สวัสดีค่ะ
ประมาณสิบคิวครับ ครับครึ่งชั่วโมงไหมครับ
แต่ดูบินนะ
ประมาณนี้
สิบคิวเหรอ
ประมาณนั้นแหละคือเรา
ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ค่ะ บินบินน้อยวันนี้ออเดอร์น้อย
คุณนี่ถือว่าน้อยเหรอ ดูครับดูบินซะก่อน
เอ่อแต่ละบินไงค่ะ
อ๋อ สั่งในเมนู ไม่
ใช่แต่ละ แต่ละคนน่ะไม่ได้เยอะ
ไม่ได้สั่งหลายหลายอย่าง
ใช่
อ่า ประมาณนั้น
หนึ่งสองหนึ่งเต็มที่สี่อะไรอย่างเงี้ย
เป็นที่สี่ครับ
ถ้าบอกถ้าตาว่าครึ่งชั่วโมงดูนานเนาะถ้าบอกว่าสามสิบนาทีดูเร็วเนาะ
เออหลังหนึ่งนาทีดีกว่า
ใช่ใช่ใช่
ถ้าบอกว่าสามสิบนาทีดูดูไม่นานเนาะ
เร็วเร็วลูกค้านี้
ดูไม่นานไม่นานแป๊บเดียว
ครึ่งชั่วโมงค่ะดูนาน
อืม
เนี่ยลูกค้าใหม่นะโอเคนะ
ครับ มาเรื่อยๆ
มาเรื่อยๆอะ
ครับ
แต่ถ้าแบบ
ไอเราก็เกรงใจนะกลัวลูกค้าหน้าบูดนะเบื้องเนี้ยแบบเขารอนานอะไรเงี้ยครับเกรงใจมากๆโดยพี่แต่งก็บอกนะเออ
เกรงใจ
ครับ ก็อยากทำให้เร็วนั้นน่ามีสักสิบมือนะตอนนี้นะแต่ก็มีสองมือเหมือนเดิมนะฮะก็ขออภัยนะในการในความล่าช้าบางอย่างบางสิ่งนะฮะที่ AfterYum ก็ต้องนะครับ ในในฐานะที่ว่าเออยำแบบคนเดียวนะฮะก็ขออภัยด้วยนะฮะ
จ้า
กินเลยกินเลยกินเลย
พี่รีบทานนะจะไม่อร่อยนะ
เออเพราะว่านะประเภทยำมันหรือส้มตำแหละ
มันต้องสด
ต้องกินต้องสดตอนนั้นเลยนะฮะบางคนบอกอยู่ได้สองวันได้ไหมอ่า
อยู่ได้ใต้ช่องฟรีซแต่ว่ามันก็จะเป็นอีกรสหนึ่งแต่มันไม่เซ็ง
อีกรสหนึ่ง ต้องต้องฟิตด้วยเหรอพี่
ใต้ใต้ช่องฟรีซใช่ให้มันเย็นๆหน่อยมันไม่เซ็งแต่ว่า
ใต้อ๋อใต้ช่องฟิต
มันก็จะแบบว่าความหอมแดงมันก็จะออกมาอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อครับ ถามว่าได้ไหมได้นะไม่ใช่ไม่ได้ แต่แต่ว่ารสชาติอีกเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งต้องคนชอบนะ
บางคนชอบ ซื้อไปเก็บ
ซื้อไปเก็บ
แล้วกินวันรุ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ แต่จริงๆแล้วควรยำแล้วกินเลยเนี่ยเหมือนส้มตำอะอร่อยนะ
ครบแล้วจ้า
อ่า
ก่อนบินล่างไปอยู่นี่นะอันนี้อยู่นี่นะ
ได้
เอ่อคุณกสิกร
ไม่มีครับ
เป็นไงบ้างรสชาติเป็นไงบ้างเพชรจ้าเป็นรสชาติเป็นไงบ้าง
พอทานได้ไหมคะพี่
เริ่มตามกับรสชาติอยู่ครับ
โอเค มันจะออกเปรี้ยวหวานออกเปรี้ยวหวานอร่อย
มันใช่มันจะเปรี้ยวหวาน
เดี๋ยวเอาถือกล้องให้อันหนึ่งก็แป๊บนึงจะชิมไว้นี่เฉยอย่าอย่าบังเลยนะอ่าขออนุญาตชิมไอ้นี่นะในช้อนส่วนตัวไม่มีเหรอช้อน
อืม แต่ถ้าชอบไม่ชอบเปรี้ยวไม่ชอบหวาน อะไรอย่างนี้เติมได้นะ
เรื่องนี้ต้องกินหัวหอมด้วยเหรอ
คุณโจ้กลับบ้านค่ะยังสักครู่นะคะ ของคุณโจ้หมูยอไข่เค็มหอยแครงแล้วก็ปูม้าทั้งหมดเผ็ดกลางนะคะ
อืม
กสิกรได้แล้วนะครับ
รสชาติเปรี้ยวหวานบอกเลย
ดูเวลาอยู่
หนึ่งพัน
เปรี้ยวหวานแล้วก็มันจะได้ความเอ่อความมันของไข่ชอบมากเมนูนี้อาสองมาให้ผู้ชมดูหน่อยนี่
อืมอร่อยจริงอร่อยจริง
อร่อยจริง
ไอ้เค็มเนี่ย
อืม
คือถ้าอร่อยเราก็บอกอร่อยนะไม่ใช่แกล้งยอกันนะนี่ฮะอันนี้เป็นของสดนะกินอันนึงแล้วกัน มันมันไม่ใช่ไข่เค็มนะมันมันจืดๆอะรสชาติจืดๆนะครับ
มันก็เป็นไข่แดงของไข่เค็มไง
อืม
พี่สายเขาจะไปใช้เงินแล้วค่ะ
แฟรนไชส์เร็วๆนี้นะครับ รอติดตามดูนะครับ
เอาไป
หนึ่งนาที
เอาไปเลยไป
ใครอยาก
channel ไอวอลมันเข้าไง
เก็บเงินรอเลยครับผมเร็วๆนี้ครับ AfterYum จะมีแฟรนไชส์
ไม่มีแฟรนไชส์มีสาขา
อ้าวมีสาขาแล้วสรุปเป็นสาขาแล้วคุณแม่
สาขาพญาเหนือพญากลางพญาใต้
อ้าว เริ่มแล้ว
แซวเล่น
<laughs> ยัง อันนั้นเป็น
สาขาเดียวยังไม่รอดเลย
อันนั้นเป็นเรื่องของอนาคตนะครับ เอาตรงนี้ให้ดีก่อนนะพี่แตงนะ
ใช่ค่ะ ไปไปช้าๆแบบมั่นคง
ช้าๆได้พาเล่มงาม
โอ้โทรศัพท์พี่มันสวย
ช้าๆแล้วก็มันคงนะฮะ
กล้องไอโฟนนี่ถ่ายพี่ตายไม่ได้นะคะผม
อ๋อ channel นี้มันมันแทรกเข้าเหรอ
วอลอะไรเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
วอลวอลวิสิ รสชาติพัฒนาขึ้นทุกวันทุกวันนะกลมกล่อมจริงๆนะพี่ยอมรับเลยนะฮะ
ได้ใช่ไหมเนี่ย
อ่าได้ได้ได้นี่ไม่ใช่แกล้งยอกันเพราะว่าถ้าอร่อยเราก็ต้องบอกอร่อยนะครับ เพื่อนๆที่ดูคลิปก็มาชิมนะฮะบางทีบางคนไม่ได้มากินก็เชื่อเขาต่างๆ นานา
มัน
ว่าเออพี่แตงว่าไงมั่ง
รสชาติอะมันแล้วแต่คน
เก็บโต๊ะสอง
อ่า
บางคนชอบเปรี้ยวบางคนชอบหวาน
หน่อยครับ
ลิ้นใครลิ้นมัน
เรา ใช่แล้วบางทีเนี่ยเป็นคนชอบหวานแต่วันนี้ไม่อยากกินหวานก็เป็น
อ่า อ่า
บางวันที่ก่อนมาร้านเนี่ยกินอันนู้นกินอันนี้มารสชาติมันก็เปลี่ยนมันแล้วแต่
บางอารมณ์
คิวที่หนึ่งศูนย์สองครับ
ครับ เป็นบางอารมณ์นะยังไงก็มาชิม
ใช่แต่บอกได้ว่า
หนึ่งศูนย์
อ่า
อยากชอบอะไรไม่ชอบอะไร
สองมาทางนี้เลยครับ
ครับ เพื่อนๆดูก็บอกได้นะติ๊กมาได้ว่าเปรี้ยวหวานมันเค็มยังไงบอกได้เลยนะฮะพี่แตงจัดให้นะครับ
ใช่
ไม่ใช่ไปดูในคลิปเพราะเขาคอมเมนต์อย่างนั้นอย่างนี้ก็พูดตามเขาบางที <laughs> นะครับต้องต้องพิจารณานิดหนึ่งนะฮะก็ต้อง
เข้าใจเขา
ต้องขอประทานอภัย
บางคนอาจจะไม่เคยไม่เคยมาอะไรเงี้ยไม่เห็น
อ๋อครับ
ไม่เคยชิม
ไม่เคยชิม
บางคนมาไม่ชอบก็เยอะนะคะ ไม่ใช่ไม่ชอบทุกคนนะร้อยคนไม่ชอบสัก่
อ๋อใช
ห้าคนเราก็มีนะ
ก็ไม่ได้ว่ากันนะฮะ
ไม่ได้ว่ากัน
อ่าไม่ได้ว่ากันแต่แต่ความชอบของแต่ละคนครับ
ใช่เขายังอยู่นี่เอาอันนี้ของใครหมูยอของคนอื่นใช่ไหม
ส่วนใหญ่เขาจะกินกันหมดนะ
รอไข่เค็ม
ตามโต๊ะอะไรต่างๆนะ
มาแล้วนะ
ครบแล้วเหลือแต่
ปูมา
ใช่
ดูเมนูแต่ละอย่างนะฮะ
แล้วก็อันนี้
หนึ่งจานหนึ่งยัง
เนื้อเนื้อเน้นๆนะฮะ ไม่ได้ใส่ผักใส่อะไรมาให้มันรก
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เยอะแยะนะ
นี่ผมเก็บข้าวมากินที่ผมเนี่ย
เอาเลยเอาเลย
นี่อยู่นี่ทั้งวันเนี่ยไม่กินข้าวเลยเนี่ย
อร่อยไหมอะคะ
แล้วพอเมื่อวานมาแล้วไม่ได้โดนเนี่ย
เมื่อวานจะเป็นลม
ไก่จีนไก่จีน
ไม่นางนางกินที่ร้านอ่ะถูกละนางกินที่ร้าน
มาแล้วก็อันนั้นกินที่ร้านไหม
ที่แต่งชิมบ่อยๆบอกว่าชักชักจะไม่ไหว
ไม่ไม่มันแล้วแต่วันบางวันก็ไม่ชิมถ้ามะนาวมันอยู่ตัว
กลางวันก็ไม่กินอ๋อครับ
มันถ้ามะนาวมันอยู่ตัวเนี่ย ถ้าชิมครั้งเดียวก็จะไม่ชิมแต่นอกจากลูกค้าเปลี่ยนรสอย่างเงี้ยก็ต้องเริ่มชิมใหม่
อ่า ครับ ครับ ได้ครับ
โต๊ะหนึ่งจ้ะ
ก็จัดไปเอาใจลูกค้า
คุณนุ่นโต๊ะสิบเก้าครับ
โต๊ะเติมเลยจ้าโต๊ะหนึ่งจ้า
นี่นี่อยู่นี่เนี่ยใช่
ทานที่ร้านนะครับ
ตอนนี้ก็จะมีไมค์ไมโครโฟนขนาดเล็กนะฮะ
คุณนาเดียหมูยอเผ็ดๆนะคะ
ไว้ขาน ขานคิวหรือว่าเรียกชื่อคนนะฮะตรงนี้นะฮะ
คุณนาเดียอยู่ไหมจ๊ะ
ไม่งั้นเดี๋ยว เวลาเรียกคนอยู่บ้างไม่อยู่บ้างนะฮะ
คุณนาเดียอยู่ไหมคะ
คุณนาเดียครับ
หมูยอเผ็ดๆค่ะ
หมูยอเผ็ด
ขอโทษทีค่ะ คุณตูน
อยู่อยู่
เอ่อ
ฮะ
ขอโทษเอาได้แล้วค่ะดูบินดิค่ะคุณพี่ขอโทษค่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
เผ็ดๆคุณแม่
เอาเลยนะ
เพราะว่าคุณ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 หอมมาด้วย
กินนี่หรืออยู่ไหนอะ
กลับบ้านด้วย
ในคุณหอมอะ
ๆคุณโจ้กลับบ้านครับ
ไม่มองไม่เห็น
ตอนแรกจะกินนี่แหละแต่ว่าให้ลูกค้านั่งดีกว่ากลับไปที่บ้าน
ไม่มีที่นั่งเหรอ
มีตอนหนูมาตั้งแต่เย็น
ไม่ชิมได้ไหมพี่ตูนมันอร่อยแล้วล่ะ
ไม่กินหรอก
อันนี้กลับบ้านเหรอ
มันเผ็ดของพี่ตูน
เอากลับแล้วเหรอ อ๋อ
แม่บ้านมาแม่บ้าน
กลัวความเผ็ด
มาพรุ่งนี้แหละอยู่ถึงสี่ทุ่มห้าทุ่มหนึ่ง
คุณนุ่นโต๊ะสิบเก้าสวัสดีค่ะ
ที่ แฟนเหรอ ได้ยินปะแม่มา
ก็คุณแม่เขาแหละ
หมูยอไข่เค็มแล้วก็ปูม้าเนาะ
พรุ่งนี้แหละอยู่ยาวพี่ชายเผื่อเวลามีอะไรงาน
ไหนอะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กินกันอยู่เดียวเนี่ย
เอาไปคุณคุณไป โต๊ะสิบเก้าไปคุณนุ่นหมูยอไข่เค็มอันอันอันนี้มันมาไปแล้วแหละหมูยอ
อันนี้น้องตูนนะฮะ น้องตูนหอม Channel นะฝากกดติดตามด้วยนะครับ เป็นช่องที่เกิดใหม่มาแรงเหมือนกันนะ ในวงการยำนะฮะแต่ส่วนใหญ่ก็ถ่ายที่ร้านนี้นะเป็นประจำเป็นแอดมินนะฮะตอนนี้ยอด sub ยอดวิวก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะอันนู้นเป็นแฟนเขานะด้านนู้นนะฮะแอบๆอยู่เสื้อลายๆแดงๆนะฮะ
คุณโน้ตเหรอคะแม่คุณโน้ตก็จะกลับกลับบ้าน
จดให้คุณโน้ตหน่อย
สักครู่ครับรอสักครู่ครับคุณโน้ตครับคุณจำไม่ได้
สิบเก้าใช่แล้วสิบเก้าพี่แหม่มโต๊ะแปดค่ะพี่แหม่มพี่แหม่มสวัสดีค่ะ หมูยอไข่แดงเค็มหอยแครงกุ้งสดปูม้าปลาร้าได้ค่ะ
แซ่บไหมแซ่บไหม
คุณบิลล่าพี่แหม่มด้วยนะคะ
แซ่บนะ
ขอบคุณค่ะ
ข้าวเดียวหมดไปจานนึงแล้วครับ
พี่แหม่มชอบรสชาติไหนคะ
เอาเฮ้ย ไม่ไม่หุ้นนะเฮ้ยจ่ายเองนะเว้ย
เอ้ยยืนท้องก็ยืนท้องยืนท้องก็หนึ่งหมดหมดไปแล้ว
ให้พี่แหม่มโต๊ะโต๊ะแปดค่ะอะไรมาหมูยอ ลองชิมก่อนค่ะ รสชาติโอเคไหมจะได้ปรับให้
เมื่อกี้อะไรไปเมื่อกี้ที่ยกไปอะมาเหรอ
โอเคแล้วนะคะ
เอาซื้อเอาซื้อเอาซื้อ
หล่อซื้ออร่อยก็แปดจ้าไปลูกกุ้งสด
ครับ
หมูยอของกุ้งสดเป็นไข่แดงเค็ม
เราขึ้นไอคอนสยามขึ้นฟรีนะเรามีบัตรได้ขึ้นฟรี
อีกุ้งสด
กุ้งสดมาแล้วเดี๋ยว
เมื่อกี้คุณยอไปแล้ว
ใช่ปูม้าไปแล้ว
แล้วก็ไข่แดงเค็มไปยัง
ยังไม่ไป
ไข่แดงเค็มยำหอยแครงยำกุ้งสด
รู้เรื่อง
โต๊ะแปดอันนี้โต๊ะอันนี้โต๊ะแปดจ้า
หืม
ของเธอแบตหมดแล้ว
โต๊ะ
คิวที่หนึ่งศูนย์สามครับ หนึ่งศูนย์สามมีไหมครับ
ไม่อันนี้ยังยังยังไม่หมด
หนึ่งศูนย์สี่ครับ
อันนู้นหมด
เดี๋ยวเปลี่ยนมุมข้างหน้าบ้าง
ผมไปเรื่องหมดเลย
อร่อยไหมครับพี่แหม่ม
เดี๋ยวรอ
นี่เมนูโปรดเลยอันเนี้ยไข่เนี่ย
คุณคนชอบกินไข่นี้ไงครับพี่โต
อ่า
ก็เลยแบบเอามาทำกินเลย
อร่อยมาก ใช่ ดีกว่าไปใส่ไข่แดงไอ้ไข่ขาวด้วยนะ มันจะเค็ม
มันไม่เค็มมาก
ๆอ๋อ
มันสวย
ไข่เป็ดเนาะน่าเป็นไข่เป็ดนะ
ใช่ค่ะป้ายโต๊ะพี่แหม่มตรงนี้จ้ะคุณเจโต๊ะสิบค่ะ
ยอดเลย
ทิ้งก่อนทิ้งก่อนพี่ทิ้งก่อน
นี่ไม่เป็นไรพี่กินนะ
สวัสดีค่ะพี่จ๋าไม่ร้านเลยเหรอ
เงียบ แบบนี้นะ
มีร้านให้รวมเวอร์เนาะไส้กรอกหมูยอหมูยอไข่เค็ม
หนึ่งนาที
อืมแซ่บแซ่บแล้วกุ้งนี่ไงกินเนี่ย
ทำมา
รอพี่อยู่ครับรอพี่อยู่
กุ้งกุ้งสดไม่ต้องไม่ต้องรอพี่กินนิดเดียวกินเลย
เออเออรู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
เดี๋ยวเปลี่ยนแบตก่อน
กินเลยกินเลย
เปลี่ยนแบตแล้วเปลี่ยนมุมก่อน
ของเธอแบนหมดแล้วเนาะอยู่แล้ว
เอามันเอามันหลุมเนาะ
ถึงผักแล้วก็มีนะ
คุณกล้วยอีกหนึ่งคิวครับ อีกหนึ่งคิวได้นะครับคุณกล้วย
ใครโทร ใครโทรกลับ
ไม่โทรศัพท์พี่ปิดไลฟ์แล้ว
อ๋อ
คุณจับก่อนวันนี้ขออนุญาต
ไอ้ก็โทรศัพท์ครับเดี๋ยวโทรกลับเดี๋ยวโทรกลับสิบห้านาทีได้เลย
เดี๋ยวอิมเขียนให้
แม่แต่งกลับแล้วนะ
thank you ครับพี่ตูน
วันนี้กลับเร็ววันนี้กลับเร็ว
ได้
วันนี้เมียต่อยกับคุณ
เอานี่ไปไหนอ่ะ
เมียเมียหยุดงาน
อันแหน อย่าเซ
เมียหยุดงานเมียหยุด
คนครับสวัสดีครับ คนไหนคนไหนอ๋อคนนี้เหรออ๋อคนนั้นเหรอคนถือกล้อง
นะเมียหยุดงาน
ช่องพร้อม
เจ็ดปากช่องพร้อม เมียหยุดงาน
เอา
ไม่ตอบ
มีหมูยอแล้วก็หมูยอ
ใช่ครับ
เอาหนีบหน่อยหนีบ
กินเลยมากินแล้ว
ไม่ผมหนีบเองมันก็คือ
อ่าอ่าอ๋ออันนี้ยำไส้กรอก
คนไหนอะเกรซไงเกรซเมื่อก่อนเปิดบัวลอยบัวลอยตรงซอยตรง
อ๋อ
ใช่แล้วอยู่กันมาตั้งนานแล้วอร่อยมากบัวลอยนาง
ที่ที่ที่นี่ซอยเป็นเมืองใช่ไหม่ข้างร้านข้าวขาหมูนะ
ใช ถูก
อ๋อถึงว่าหน้าคุ้น
เป็นรุ่นตั้งแต่รุ่น
ปล่อยไม่เจอ
รุ่นไหนตอน.